ริวก้าวขึ้นจากชั้นที่ สิบ แสงแดดอ่อนๆส่องลงมาจากด้านบน ความมืดค่อยๆจางหาย เขากำลังก้าวเข้าสู่อาณาจักรใบไม้ นี่คือชั้นที่ สิบเอ็ด ใบไม้ยักษ์เบ่งบานเปิดเป็นทาง ริวยืนตะลึง เพราะใบไม้แต่ละใบราวกับหลังคาบ้าน ชั้นที่ สิบสอง กิ่งไม้เรียงต่อกันเป็นบันได ริวค่อยๆปีนขึ้นไปทีละก้าว ลมพัดเบาๆ ใบไม้ไหวเหมือนกำลังทักทาย ชั้นที่ สิบสาม เสียงเจื้อยแจ้วดังรอบตัว นกน้อยหลากสีบินไปมา หนึ่งในนั้นร้องบอกว่ามีกระรอกตัวเล็กวิ่งผ่านไปเมื่อครู่นี้ หัวใจของริวพองโต มินิยังอยู่ไม่ไกลแน่ ชั้นที่ สิบสี่ ลมแรงขึ้น ใบไม้หมุนวนรอบตัวริว เหมือนเครื่องเล่นกลางป่า ริวหัวเราะเบาๆ ทั้งที่ยังรู้สึกตื่นเต้นอยู่ลึกๆ ชั้นที่ สิบห้า สะพานเถาวัลย์แกว่งไปตามแรงลม ริวจับเชือกแน่น ก้าวไปทีละก้าว เขาพูดกับตัวเองเบาๆว่า อย่ากลัว ชั้นที่ สิบหก ลมแรงจนหมวกเกือบปลิว ริวรีบจับหมวกไว้แล้วเงยหน้ามองฟ้า เขาเริ่มเห็นท้องฟ้าชัดขึ้นกว่าเดิม ชั้นที่ สิบเจ็ด ริวพบลิงช่างซ่อมไม้กำลังตอกแป้นไม้บนบ้านต้นไม้ ลิงยิ้มแล้วบอกว่าเห็นกระรอกตัวหนึ่งรีบวิ่งขึ้นไปข้างบน ชั้นที่ สิบแปด ริวลอดเข้าไปในโพรงต้นไม้ ทางแคบและมืดแต่ปลอดภัย เขารู้สึกว่าหัวใจตัวเองสงบลงอย่างประหลาด ชั้นที่ สิบเก้า ริวออกมาที่ระเบียงใบไม้สูง เขามองเห็นผืนป่าไกลสุดสายตา สายลมพัดผ่านเหมือนกับกำลังให้กำลังใจเขา และในที่สุด ชั้นที่ ยี่สิบ ตรงหน้าเป็นประตูเถาวัลย์เรืองแสง แสงนั้นส่องประกายเหมือนสายน้ำ ริวเห็นร่องรอยเล็กๆของมินิอยู่ที่ประตูนั้น เขายิ้มแล้วพูดเบาๆว่า รอฉันก่อนนะมินิ ก่อนจะก้าวผ่านประตูเข้าสู่อาณาจักรน้ำตกในชั้นต่อไป